พี่น้องเอ้ย อยู่ทางบ้านสาวมาลี โดยก่อนอื่นก็กราบทักทายสบายดีเด้อพี่น้อง บ่าวนะก็เป็นหวัดเป็นไอพี่น้องเอ้ย บ่ได้ลงคลิปก็หลายมื้อแล้ว เนื่องจากว่าบ่ค่อยสบายพี่น้องเอ้ย เสียงก็เพี้ยนๆ อ่ะ ตอนนี้ก็สิไปสอบถามทางสาวมาลีเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย ได้ยินข่าวว่า เอฟ ซี มาเยี่ยมทางฝั่งไทยเนาะ ตอนนี้ก็ค่ำพอสมควรแล้วพี่น้องเอ้ย ทางบ้านเฮานึ่งข้าวน้ำยามแลง โอ้ มืดๆนั่นแหละพี่น้องเอ้ย พอดีว่าสาวมาลีเพิ่นมาแต่ไสได้ของฝากมาว่าซั่นเนาะ เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเพิ่นมาเยี่ยมมายามว่าซั่น พอดีได้อยู่อันนึงเฮากับพี่น้องเอ้ย เพิ่นฝากมาให้แม่มินตา จั่งใดก็ขอขอบบุญขอบคุณนำหลายๆเด้อนี่พี่น้องเอ้ย สิเป็นปลาหมึกแห้งว่าซั่น น้องมาลีเพิ่นเอามาให้ฝากมา ได้ผู้ละห่อเนาะ ของฝากจากอ้ายเพิ่นมาจากทางฝั่งไทยเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่ามาจากจังหวัดใดสิเข้าไปถามทางสาวมาลีเพิ่นก่อนหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เฮาก็พอดีเลิกงานพี่น้องเอ้ย ได้กินข้าวนมพร้อมทางสร้างสาวมาลีเอามา ทางนี้เด้ซะสบายดีเด้อ
สบายดี
ได้หยังป้า
ซื้อเพอมาให้แม่ใหญ่กิน
โอ้ยเพิ่นซื้อเพอมาให้กิน
บ่ แต่ว่าของผู้นั่นอ้ายเพิ่นฝากมาให้บ่แม่นบ่
บ่
ได้หยังแหน่ของฝาก ปลาหมึกคือกันบ่
ได้ปลาหมึกแล้วก็ขนม
ปลา
เอาว่าลงน้ำมัน
ปลาหมึกทะเล
เอาแล้ว
น้ำมันแม่
มันเค็ม
เป็นได้เพิ่นเลี้ยงหยังมื้อนี้ไปพุ
โอ้ย ไปเพิ่นฟ้าวกลับมาพุ่นเพิ่นเลยบ่ได้เลี้ยงหยังเพิ่นได้เอาเงินมาให้ซื้อไปซื้อข้าวกินซื้อก๋วยเตี๋ยวกิน
โอ้เพิ่นเอาเงินให้ คิดว่าเลี้ยงอะ อันหมูกระทะ
เอาลงมาแล้ว
เพิ่นฟ้าวไปพุ่นเพิ่นคนมานำเพิ่นหลาย
น้ำนะ มันจะบ่จะบ่เค็ม
จักคน
เฮาสิสดคือในไว้อยู่
คนบ้านนั่นแหละคนบ้านสุว่างไปรับเพิ่นเต็มคันรถเพิ่นไว
เอาลงมาแล้ว เอาลงมาแล้วเด้อ
เอ้า จักว่าเฮ็ดงานบุญผ้าป่าผ้าปี่บ่จัก
เช่นมันได้อันนี้ มันสิอยากกินแต่มึงบ่อันนี้บ่ได้มีพอดี
ยังบ่ได้เฮ็ดแต่ว่าหั้นเพิ่นไปรับซื่อๆอันนี้นะ
ตัวนี้มันมีหลายอยู่แล้วหั่นน่ะ
อืมได้ดอก
ไปรับมามันบ้านเพิ่นสิมีบุญกองข้าวนี่
แขกมากับเพิ่นน่ะเต็มรถเลย
แบบแขกคือบ้านเรานี่ไปรับเอาเพิ่นจั่งซี้
อืม
มันก็เลยเออบ่ได้
เบิด
นะ
มันเวลาน้อยเนาะ
อืมติดสุก
แม่น
ได้อยู่บ่เครื่องไปซื้อเครื่องมา
ได้อยู่
เฮ้ยเฮียเลย
โอ้
ได้แล้วเบิดทีเบิด โอ้เบิดหลายเติบตกใจว่า
เบิด เบิดฮอดบ่พัน
ป๊าสามล้าน
สามล้าน
อืมใช่ยังมันสุกบ่มันสุกแห้งจัง
โอ้
แม่นบ่กระสอบน่ะ
น้ำเล่นบ่
แม่น
ปูโตสามล้านกีบ
เอามาน้ำตาลเลย
ตกใจว่ำนะ
เป็นไข่อยู่
เบิดหลายอีหลีซะเนาะ
เป็นไข่เป็นไข่
หลักล้านเลย
ปื้อมึง
บ่ได้สามล้านปลายพู้นแหละ
เค็มไม่ได้ไง
อันนี้เพิ่นลดให้ชาเหลือสาม
โอ้
คุยเนาะ
ล้าน
ร้านหยังเจ้าซื้อร้านคนจีน
แม่น
ได้ครบเบิดแม่นบ่
ก็คิดว่าครบอยู่
แบบเป็นน็อตเป็นถุงต่างหากแบบซี้เจ้าซื้อมาอยู่บ่
มันมันก็เป็นอันนั้นเลยมันจะลงมาให้เบิ่ง
ใช้ได้ช่างมากวดเบิ่งดูช่าง บ่ช่วงสิครบดอกข่อยว่าป๊อบเต็มธงเลยหนักเลยเนาะเหล็กเนาะ
เด็กบ่
เป็นเป็นบานพับประตูแล้วก็เป็นพวกกลอนล็อกพี่น้องเอ้ยเป็นมืออ่างวงยุบอีหยังนี่นะ
เอาห่อมาแต่ชอบเลย
อ่าก็มาฮอดสามลีเพิ่นก็จนมืด มีอ่า เอฟ ซี ทางฝั่งไทยมาเยี่ยมยามพอดีนัดกันอยู่ทางนอกเลย
อันนี้ก็
โอ้
อันละเท่าไหร่วะอ้าวตัวนี้ตัวใหญ่เด้
ใหญ่ๆเลย ตัวดีอยู่บ่นี่
เนี่ยตัวตัวนี้
บานใหญ่เนาะเฮาใส่บานใหญ่แม่นแล้ว
ตัวบานใหญ่
เนี่ย
เบิ่งให้นายช่างเช็คให้แน่นี่
เฮ้ยมาสร้างมาสร้างโอ้โหอันนี้ก็กองละแสนสิบ
<laughs> บ่สบายดีที่เป็นหวัดดิ <laughs>
เด้นี่ก็
เป็นหวัดยังกินขนมสามลีมาเบื่ออีกแล้วเพิ่นได้ของฝากมาจาก
มาขึ้นรถ
ฝั่งไทยเนาะโอ้เราซื้อเป็นแอบเลยได้ยุ่งเลย
หึ
เราซื้อเป็นแอบเป็นกับ เขาลดราคาขายส่งให้อยู่สับคันว่าเจ้าซื้อไปสินะ
ต้องแพงอยู่เนาะ
อันอันหนึ่งสิบพันเอกหนึ่งมี
ไม่ต้องเหรอ
โอ้ยบักหลอกเอ้ยมันเค็มมึงก็ยังบอกให้กูใช่
สิบสองอัน ผู้ดีแสนสิบ คนรุดให้ผู้ดี
บ่
อยู่เนาะ
แสนสิบ
อันหนึ่งสิพันมันบ่
มีเกมเลยไหน
อืม
เค็ม
ก็ประเมินว่าห้าพันนึงแหละ
แสนสิบ
แพงอีหลีเนาะเด้อ
อืมอันหนึ่งสิบพันตัวนี้นั่น
ไล่อันหนึ่งสิบพันเลย
แม่นเบิด
สิ้นสิ้นหนึ่งเนาะ
ตัวนี้นะเป็ด
แม่นเบิดสี่ล้านนะบ่ซื้อนี่กะ
ตัวนี้นะแปดสิบบัตรสามล้าน
ฮะ
ไอ้ต้องใจว่าผมนะ
มันยังฉุดกินเบิ้ลอยู่บ่ขนมมันนั่นน่ะ
เบิดเบิดบ่อยู่
ฮะ
เบิดบ่ขนมนะ
มากินแล้วหน่อยค่ะ
โอ้โหน้องน้อย
ขนมเพิ่นให้นะ
น้องน้อยน้องน้อย
เอามากินน้อยๆ
เบิด
เป็นไอแท้
กอง
ทำกินบ่เบิดกิน
อันนี้ก็หากองหาหกต้องตัวนี้หกกอง
กล่องละสิบอันกล่องละแสน
กองละแสนสิบ
อันเด้สิ้นหนึ่งสิบพันเนาะ
อืมกองละแสนสิบตัวนี้
กลับมาซื้อรถเมื่อวานนี่เนาะราคามัน
ตัวนี้จะ
อ่าขนมเพิ่นพี่น้องเอ้ยยังเหลือสามสิ้นโอ้ยมือกะเนาะมีแต่ปูนสร้างนี่
เท่าไหร่วะ มีบินอยู่แล้วเอาบิน
เบิกอีกหน่อยนะ
บินกัน
ฮะ
มายังบิน
บิน
แย่งกันบินไปบ่บัดนี้
บินชื่อเพิ่น
เออชื่อเลย
มาแล้วน้อย
แอม
แล้วก็อุปกรณ์
ได้ถุงกามะดาวเลย
อืม
อันนี้ก็อันละอันละแปดสิบนี่นะ
อืม
ของประตูใหญ่
แพ็คหนึ่งแมน
บานพับ
แมนจักยังนะคุณ
ทีนี้มันจะน้ำน้องถึงกับยัง
สามล้าน
อันนี้มันแบบเดียวก็เป็นเอะนี่
ห้าพันกี่ แม่นบ่ดิสามล้านห้าพันบ่
อืม เออ
สงสัยจะได้ซื้อน็อตอีกอยู่บ่มี
มี
มีอยู่โตมาแต่ว่ามันสิบ่
น้ำเออ
บ่ครบ
พอโตมันมันใช้บ่ได้อะนะ
อ๋อเราซื้อครบไปเลย
เออ
จำสิใส่หลายแฮงเลย
สามล้านนะแม่นมันก็เป็นธง
บ่เจ้าไร เจ้าบอกเขาบอกว่าเท่านั้นบาทเท่านี้บาทนะ
ก็เขาบอกว่าเอาเอาว่านี่มันหกสิบเขาก็ว่าเอาตัวนี้หกสิบ
เออเนี่ย เออเออแม่นอยู่เนาะ
อันละสองเด้
หกสิบเอออันนั้นสองลูกเทิง
แม่น ทั้งลุ่มทั้งเทิง
หกสิบอันนี้ก็หกสิบเนาะ
อืม แม่นเอาตัวนี้มันเออกับตัวนี้
อันนี้น่ะสามสิบเนาะ
แม่นอันนี้ก็สามสิบ
อืม
แล้วก็อันนี้ อันนี้ก็อันสามสิบอันนี้ก็อันม่วงน้อยนี่นะ
อืมอันนี้ก็สามสิบ
บ่แขกเพิ่นมาแต่ไทยน่ะมันเพิ่นมาแต่จังหวัดใด
บ่ฮู้
บ่ได้ถามอีกเอ้าแต่เพิ่นรู้จักเจ้า
อืมเพิ่นก็น่าสิรู้จักเรามั้งเพิ่นจั่งว่าซื้อของมาฝากเราเพิ่นจะให้ชาวบัวชวนเราไป
เออ
อันนี้จักอันน่ะนี่
อันนี้ก็
ชื่อว่าชื่อจะกลับตัวนี้นะ
บ้านพับใหญ่นี้
ในพอดีว่าไล่ใส่กับมัน
อืมเอออันนี้เยอะอะไรอยู่
นี่ กับอันนี้เดี๋ยวก็มีอีกอันหนึ่ง
อืมมัน
นั้นมันบ่คู่เด้
อืมมัน
อันนี้มันมีสองสามอันนะได้สองบานเห็นบ่
อืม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 
ลูกก่อน
ฮะเออสามอันนั้นได้สองบาท
เออบัดนี้มันมีห้าบาน
เต็มกระเป๋ามาดาว
หลาย
พี่น้องเอ้ย
บัดนี้มันมีห้าบานเด้
สามล้านได้กระเป๋านี่
สองใบ
แม่น
สามล้านกีบ
สองใบ
เบิด
พอดีห้าใบได้ใบใหญ่
เราอะสาวมาลี
อืม
อันนี้มันยังถุงแดงถุง
มาเบิ่งน้อยๆแม่ตัวได้ยังนี่
มาแต่ไสคนค่ำคนมืด
มาแต่ลิ้นซะดอก คิดว่าแม่ไปกรุงเทพปะแล้วบ่
เหลือหนึ่ง
ซื้อของมาไว้แล้วสิไปกรุงเทพปะแม่นบ่
สองใบ
โอ้ยจักยังบ่จักยังบ่ได้คำตอบอยู่
บ่ ที่
บ่
อันนี้นั่นมันมีจักอันก็มีสองอันบ่นะ
แม่นครูอันเป็นครู
แม่นมีสองอัน
มีสองอันนี่กะ
ได้สามอันละสองบานเพิ่นน่ะว่ะ
พอ
สามอันนี่สองบาท
เออเอ้าบานละสามเด้
บาทละสาม
พอดีสิบแปด
เออ
บาทละสามนี่กะอันนี้มันก็สิได้แต่
แล้วมันมีอีกอันหนึ่งมันมีอีกอันหนึ่งตัวเราจะใช้มันปนถุงมา
บ่แม่นอันนี้
แม่โตได้ของฝากมาจากฝั่งไทย
บ่เราแกะแต่อันนี้
อันนี้มันก็จะได้แต่สองใบนี่
อืม
มันจะได้สองสองวงนี้
ลุงก็ได้คือกัน
แม่นอันนั้นก็สองวง
อืม แม่นอยู่
อันนั้นก็สองวงแล้วก็
เออ
กับตัวนี้มันมีมันมีอีกตัวหนึ่งมันเราใช้กับถุงยาง
มันยังบ่พอนะมัน
คน
แม่น
เอาไว้เก็บไว้เก็บไว้
เนาะแพงนี่เนาะราคาส่งนี่ก็ได้
เพราะว่าอันละน้อยนี่อันอันละสิบนี่อันนี้น่ะแปดสิบอันเดียวนี่น่ะ
บ่ มัน
อ้าแดงแท้บัดนี้พี่น้องเอ้ยค่ำเลยพี่น้องเอ้ยสะท้อนแสง
แปดสิบ
เขาเบิ่งก็รู้ว่าราคามันสูงกว่านี้
โอเค โอเค พี่น้องเอ้ยจังใดก็ขอขอบคุณขอบคุณนำเด้อเนาะที่ฝากของมาให้ทางเฮาเนาะทางแม่มินตาแหละพี่น้องเอ้ยโดยทางบานะก็ขอขอบคุณขอบคุณนำหลายๆอีกเทื่อนึงเนาะทางสามารีแน่พี่น้องเอ้ยที่เพิ่นอ่าถือมาให้เนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็บานะขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้องเนาะมันค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยก็สิได้ขอตัวจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้สบายดี